บันทึกภาพนะครับเจ้าหน้าที่บันทึกภาพ
ไม่มีครับ ระวังระวัง
ยาวอะไร
นี่ไงหาตั้งแต่เช้าหา มันอยู่หน้าเขื่อนค่ะ
นี่อันนี้หน้าเขื่อน
อันนี้มันอยู่หน้าเขื่อนค่ะ
อันนั้นอยู่คนละกลุ่ม
คนละกลุ่มกันค่ะ พอละ30ค่ะ
เดี๋ยว
เอาไว้พ่อทั้งอันเนี่ย ทำเองเนี่ย
ขับเร็ว
อะไรได้ อันนี้ถือเห็น
ครับสำหรับการรำกลองยาวก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมภาคกลางของเราเองนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ นักเรียนโรงเรียน คือสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็คงไม่สามารถที่จะอยู่ได้ครับ ประเมินผลการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์หมู่บ้านรักษาศีล 5นะครับได้ เมตตาขึ้นบนศาลาการประเรียนนะครับ
ปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนะโมตัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคนมการัง กา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัส
ครับทางราชการนิมนต์ประธานฝ่ายสงฆ์ได้ประกอบพิธีเปิด
เจือจุนให้พระพุทธศาสนา พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ให้สงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าได้เข้าถึงหนทางในการดับทุกข์ และพบกับความสุข
สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง และ
วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสารเนนะสห ปะ
โต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิพุทธังสร
คณะอำเภอสรรพยา พระโลเจ้าอาวาสวัดอินทาราม นายวิษณุวิทยาวราวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท นางสาวธานีวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาท และลำดับที่3นายกนกโพเหลือผู้ใหญ่บ้านบ้านตะหลงหมู่ที่1
เตรียมมา5 วัน
รักษาการประธานกรรมการบริหารการ พระเทพสมุทรวชิราจารย์ สร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ต่างรู้สึกยินดี และ เป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสถวายการต้อนรับท่านประธานและคณะกรรมการขับเคลื่อนระดับหน ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่ราบลุ่มภาคกลาง มี8อำเภอ5 7ตำบลส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และนับถือพระพุทธศาสนาซึ่ง
วิทโย โห ยิจยสุทิสปะ เย สิโหตา นามาโต จตุเย พระมจาริสุปทา กัมมังปทากินัง และขอแสดง ความ นับถือ ของจังหวัด ชัยนาท ท่านเจ้าคุณ พระราชปริยสุธี จังหวัดสมุทรปราการ บ้านอยู่